สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามเรื่องร้อนๆที่ชายแดนไทยกัมพูชากันอีกครั้งนะคะ ล่าสุดเนี่ยเอ่อเกิดเหตุปะทะกันที่ช่องอาม้าที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมานี่เองค่ะ ดูเหมือนสถานการณ์จะเอ่อตึงเครียดขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากรายงานข่าวโทรทัศน์เป็นหลักเลยนะครับ อย่าง ที เอ็น เอ็น หรือว่าช่อง แปด คือเขาพยายามนำเสนอข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะ ทั้งไทย ทั้งกัมพูชา ทำให้เราพอจะเห็นภาพความซับซ้อนที่เอ่อที่มันเกิดขึ้นครับ
ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกัน พยายามจะประติดประต่อลำดับเหตุการณ์ดูว่าข้อกล่าวอ้างของแต่ละฝ่ายที่มันมันขัดแย้งกันเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็เรื่องกลยุทธ์ต่างๆ ที่ถูกกล่าวหาว่าเอามาใช้กัน รวมถึงผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็ความพยายามทางการทูตที่กำลังทำอยู่ด้วยนะคะ
ครับ เริ่มกันที่ตัวเหตุการณ์ปะทะที่ช่องอานม้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาเลยนะครับ คือตามรายงานข่าวฝั่งไทยเนี่ยเขาบอกว่าช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงอะครับ กองกำลังกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ใช้ปืนเล็กแล้วก็เอ่อมีข้อมูลว่าใช้อาวุธสงครามอื่นด้วยนะ อย่างเช่นปืนกลมือ หรือว่าลูกระเบิดยิงจากที่มั่นเขาตรงเนิน หกเจ็ดเจ็ด เข้ามาใส่ฐานฐานไทยเราที่เนิน หกร้อย กับ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ
ฟังดูเหมือนจงใจหาเรื่องเลยนะคะ ยิงตอนกลางวันแสกๆแบบนี้ ทางไทยเขามองว่ายังไงคะเรื่องนี้
ฝ่ายไทยมองว่าเป็นการยั่วยุชัดเจนเลยครับ คือเป็นความพยายามสร้างสถานการณ์ขึ้นมา ซึ่งทหารไทยเราก็ต้องตอบโต้แหละครับ ตามหลักสากล แต่ก็พยายามอย่างมากที่จะคุมสถานการณ์ไม่ให้มันไม่ให้มันบานปลายออกไป หรือว่าไม่ให้ตกหลุมพรางที่เขาอาจจะวางไว้
แต่ทางกัมพูชานี่เขาบอกอีกอย่างเลยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีทั้งโฆษกมาลี แล้วก็ทางสมเด็จฮุนเซนออกมาพูดเองด้วย
ใช่ครับทางฝั่งกัมพูชาเขาอ้างกลับกันเลยบอกว่าไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน บอกว่าตอนประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าสอง นะครับ ไทยใช้ปืนโครกกับอาวุธเล็ก ยิงใส่ฐานที่มั่นของกัมพูชา แล้วก็ย้ำว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังยึดมั่นข้อตกลงหยุดยิงอยู่เสมอ
โห ต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ เรื่องใครเริ่มก่อน แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าข้อมูลมันสวนทางกันจริงๆ ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องข้อกล่าวหาว่ามีการใช้กลยุทธ์ หรือว่าถึงขั้นจัดฉากสถานการณ์กันเลยทีเดียว
ครับ ประเด็นนี้ทั้งฝ่ายไทยเขาเชื่อว่ามันมีน้ำหนักอยู่นะครับ เขาตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ปะทะเนี่ยมันเกิดขึ้นประจวบเหมาะพอดีกับช่วงที่คณะผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่า IOT นะครับ International Observer Team ซึ่งเป็นทีมที่ทางกัมพูชาเชิญมาเองกำลังจะลงพื้นที่สำรวจชายแดนพอดีเลยครับ
อ๋อ เหมือนจงใจให้ IOT มาเห็นตอนที่กำลังมีการยิงกัน แล้วก็จะชี้ไปว่าเนี่ยไทยเป็นฝ่ายรุกรานยังเหรอคะ แล้วเขามีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนแนวคิดนี้บ้างคะ
คือมีรายงานว่าฝ่ายไทยตรวจพบการติดตั้งกล้องบันทึกภาพไว้นะครับ แบบติดตั้งไว้ล่วงหน้าเลย บริเวณฐานปฏิบัติการทางใต้ของช่องอานม้า ก็คาดการณ์กันว่าอาจจะเตรียมไว้บันทึกภาพตอนที่ทหารไทยเรายิงตอบโต้กลับไป แล้วก็อาจจะนำภาพหรือคลิปพวกนี้ไปตัดต่อไปเผยแพร่ในเวทีโลก เพื่อสร้างเรื่องว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เป็นฝ่ายรุกรานประมาณนั้นครับ
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วการยิงตอนกลางวันแบบนี้มันมันช่วยอะไรในทางทหารจริง ๆ หรือเปล่าคะ
เอ่อในทางยุทธวิธีจริง ๆ แทบไม่มีประโยชน์เลยครับ การยิงแบบเปิดเผยตอนกลางวันแบบนี้มันเลยถูกมองว่าเจตนาหลักคือการยั่วยุมากกว่า ยั่วยุให้ไทยตอบโต้กลับ ซึ่งถ้าไทยเราตอบโต้แรงๆกลับไป ก็อาจจะเข้าทางเขาพอดี ถูกนำไปขยายผลได้ง่าย ๆ ว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ฝ่ายไทยถึงกับใช้คำว่าเหมือนเป็นการละครเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าเคยเห็นกัมพูชาทำแบบนี้มาแล้วในอดีต
แล้วเรื่องคลิปวิดีโอล่ะคะ เห็นว่ามีออกมาหลายอันเหมือนกันช่วงนั้น
ครับ อันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกัน มีการกล่าวหาว่าฝ่ายปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ ของกัมพูชาเนี่ย คือการใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างความได้เปรียบทางทหารหรือการเมืองอะครับ มีการนำคลิปเก่าๆ กลับมาปั่นกระแสซ้ำ อ้างว่าเป็นหลักฐานใหม่ว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง นอกจากนี้ยังมีคลิปที่อ้างว่าเป็นฐานเขมรบันทึกเองเลยนะ ตอนเกิดเหตุ แต่แต่ผู้บันทึกในคลิปดูแบบสบายๆอะนะครับ ไม่เหมือนคนที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามหรือโดนโจมตีจริง มันก็เลยยิ่งทำให้เกิดความสงสัยเรื่องการจัดฉากมากขึ้นไปอีก
แต่ในขณะเดียวกัน กัมพูชาก็ออกมาเรียกร้องให้ IOT เข้าไปตรวจสอบใช่ไหมคะ ถ้าเขาจะจัดฉากทำไมต้องเรียกคนนอกมาดูเองด้วยล่ะคะ มันดูมันดูย้อนแย้งไหม
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือฝ่ายกัมพูชาเองเขาก็เรียกร้องเหมือนกันนะให้ IOT เข้าไปตรวจสอบเลยอย่างโปร่งใส เป็นกลาง ดูทั้งชนิดกระสุน ดูทิศทางการยิงเพื่อหาความยุติธรรมให้ทั้งสองฝ่าย สมเด็จฮุนเซนถึงกับโพสต์ข้อความท้าทายเลยนะครับว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟ ถ้าใครปฏิเสธการตรวจสอบก็ให้ถือว่าเป็นฝ่ายผิด คือเป็นฝ่ายที่ยิงก่อนนั่นแหละ
อือหือ เป็นการโยนความกดดันกลับมาที่ไทยเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วทางกองทัพไทยเราว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ สอง ก็ยังยืนยันตามเดิมครับว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน และการตอบโต้ของไทยเนี่ยเป็นไปอย่างระมัดระวัง ไม่ให้สถานการณ์มันลุกลาม และที่สำคัญคือไม่ให้เข้าทางสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อของทางกัมพูชาครับ
มีการตอบโต้กันผ่านโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าค่อนข้างเอ่อดุเดือดเหมือนกัน
ใช่ครับ มีเหมือนกันอย่างเพจของกองทัพบกไทย ก็มีการโพสต์ข้อความตอบโต้คำว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟของสมเด็จฮุนเซน ด้วยข้อความทำนองว่า คนอะไรหน้ามึนหรือตีบทแตกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เอ่อสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์และความไม่พอใจที่ค่อนข้างชัดเจนจากฝั่งไทยเหมือนกันนะครับในตอนนั้น
พอสถานการณ์เป็นแบบนี้คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นประชาชนตามแนวชายแดนนะคะ
จังหวัดสุรินทร์ต่างก็วิตกกังวลกันมาก คือไม่มั่นใจในสถานการณ์อย่างมากเลยครับ
ถึงขั้นต้องอพยพกันเลยไหมคะตอนนั้น
ถึงแม้จะยังไม่มีประกาศอพยพอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าหลายครอบครัว โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง อย่างบ้านที่มีเด็กเล็ก คนแก่หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง เขาก็เริ่มทยอยออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปก่อนแล้วครับ คือเขาให้เหตุผลว่ากลัวว่าถ้ารอจนสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นจริง ๆ เช่นมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นมาเนี่ย อาจจะหนีกันไม่ทัน
น่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ แล้วเขาอพยพไปอยู่ที่ไหนกันคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะไปอาศัยตามศูนย์พักพิงชั่วคราว หรือพื้นที่ปลอดภัยที่ทางราชการเคยจัดเตรียมไว้ให้ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งก่อนๆนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ห่างจากแนวชายแดนออกมาพอสมควร อยู่นอกระยะยิงของพวกอาวุธหนัก มีตัวเลขจากฝั่งช่องจอมแจ้งมาว่ามีผู้อพยพแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่ คนครับตอนนั้น
แล้วทางทหารหรือหน่วยงานรัฐเขาเข้าไปดูแลช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
กองทัพภาคที่สองเขาส่งชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน หรือชปกรลงพื้นที่ทันทีเลยครับ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือ อำนวยความสะดวก แล้วก็พยายามสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ยืนยันว่าจะดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่ พร้อมกันนั้นก็ขอความร่วมมือประชาชน ให้ใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารด้วยนะครับ คือให้ติดตามข้อมูลจากทางการเป็นหลัก เพราะช่วงนั้นข่าวลือ ข่าวปลอม หรือ fake news มันอาจจะเยอะ ซึ่งฝ่ายไทยก็ชี้ไปว่า นี่ก็อาจจะเป็นอีกกลยุทธ์ที่กัมพูชาอาจจะใช้เหมือนกัน
นอกจากพื้นที่ปะทะที่ช่องอานม้าแล้ว ยังมีจุดอื่น ๆ ที่น่ากังวลอีกไหมคะในช่วงนั้น
มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาเหมือนกันครับ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว คือมีข้อมูลว่าทางสมเด็จฮุนเซน สั่งให้นักข่าว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไปรวมตัวกันที่หมู่บ้านเปรจันฝั่งกัมพูชา ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านหนองหญ้าแก้วพอดีเลย
เอ๊ะ การระดมสื่อไปแบบนั้น มันมันแปลก ๆ นะคะ ปกติพื้นที่ชายแดนแบบนั้นไม่น่าจะมีอะไร ทำไมต้องเรียกนักข่าวไปรวมกันเยอะ ๆ อาจจะมีแผนจะทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
นั่นคือสิ่งที่ต้องจับตาดูเลยครับ อาจจะมีการเตรียมจัดกิจกรรมบางอย่าง หรือเตรียมแถลงข่าว หรืออาจจะเอ่อสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาอีกก็ได้ มีข้อสังเกตด้วยนะครับว่า คนในฝั่งกัมพูชาแถวๆนั้นน่ะดูบางตาลงกว่าปกติ อาจจะมีการกระจายกำลัง หรืออาจจะสั่งให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปก่อน ซึ่งก็ยิ่งทำให้เราต้องเฝ้าระวังมากขึ้นไปอีก
แน่นอนว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยก็คงไม่ประมาทนะคะ ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลย
ครับ ก็ยังคงตรึงกำลัง ลาดตระเวน มีการตรวจสอบทางอากาศ แล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดครับ โดยเฉพาะในพื้นที่อ่อนไหวอย่างบ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วก็บ้านหนองจาน
ในขณะที่หน้างานยังดูตึงเครียดแบบนี้ ความพยายามทางการทูตก็ต้องเดินหน้าคู่ขนานกันไปใช่ไหมคะ ยิ่งช่วงนั้นมีการประชุมใหญ่ ยู เอ็น ที่นิวยอร์กพอดีด้วยก็น่าจะเป็นโอกาส
ถูกต้องครับ เวทีระหว่างประเทศก็เป็นอีกช่องทางสำคัญในการสื่อสาร แล้วก็หาแนวทางลดความตึงเครียด ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ สีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ก็ได้ใช้โอกาสนี้พบปะหารือกับหลาย ๆ ฝ่ายเลยครับที่นิวยอร์ก
มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะในการพูดคุยทางการทูต
ที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็เช่นการพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่น ซึ่งจังหวะนั้นญี่ปุ่นเป็นประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออชวาพอดี อนุสัญญาที่ว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับ
อ๋อ เรื่องทุ่นระเบิดนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เรื้อรังตามชายแดนอยู่แล้ว แล้วคุยอะไรกันเป็นพิเศษคะ
ทางไทยเราก็ย้ำจุดยืนนะครับว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำตามอนุสัญญานี้ แล้วก็พยายามใช้กลไกนี้โน้มน้าวให้กัมพูชายุติการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายละเมิด และอยากให้กลับมาร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนอย่างจริงจัง ตามที่เคยตกลงกันไว้ในกรอบคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ซึ่ง จี บี ซี นี้ก็เป็นกลไกหลักในการพูดคุยระดับทวิภาคีเรื่องชายแดนของเรากับกัมพูชาอยู่แล้วครับ
นอกจากญี่ปุ่นแล้วได้คุยกับประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ด้วยไหมคะ
มีการพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียด้วยครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีมาก เพราะว่ารัสเซียกำลังจะเป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี ในเดือนตุลาคมพอดี ซึ่ง ยู เอ็น เอส ซี ก็คือองค์กรหลักของ ยู เอ็น ที่ดูแลเรื่องสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศโดยตรงเลยครับ
เราไปคุยกับรัสเซียเพื่ออะไรเป็นพิเศษคะ
ก็เพื่อย้ำจุดยืนของไทยครับ ว่าเรายึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และต้องการใช้กลไกการพูดคุยแบบสองฝ่าย คือไทยกับกัมพูชาในการแก้ปัญหา ซึ่งทางรัสเซียเองก็แสดงท่าทีสนับสนุนแนวทางนี้นะครับ คือเขาก็ไม่ต้องการเห็นสถานการณ์มันบานปลายเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังได้พบกับท่านเลขาธิการ ยู เอ็น และก็ประธานสมัชชาใหญ่ด้วย เพื่อยืนยันจุดยืนของไทยในการเคารพกฎบัตร ยู เอ็น ครับ
แล้วข้อเสนอเรื่องการคุยสี่ฝ่ายล่ะคะ ที่มีสหรัฐกับมาเลเซียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้มีความคืบหน้าไหมคะ
อ๋อ ข้อเสนอนี้มาจากทางประธานาธิบดีสหรัฐครับ ที่อยากจะให้มีวงหารือสี่ฝ่าย คือไทย สหรัฐ มาเลเซีย แล้วก็กัมพูชา เพื่อจะผลักดันให้ข้อตกลงหยุดยิงที่เคยทำกันไว้ที่มาเลเซียเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนั้นนะครับ มันมีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ฟังดูก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ การมีคนกลางหรือว่าประเทศอื่น ๆ เข้ามาช่วยเนี่ย อาจจะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นได้
ก็ก็ถือเป็นความพยายามอย่างหนึ่งครับ ในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาใหม่ แต่แน่นอนว่าก็ต้องรอดูท่าทีของทางกัมพูชาก่อนนะครับว่าเขาจะตอบรับแนวทางนี้หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชามักจะยืนกรานว่าต้องการแก้ปัญหาแบบทวิภาคี คือคุยกันเองกับไทยโดยตรงมากกว่า
สรุปแล้วสถานการณ์ณตอนนี้ก็ยังเรียกว่าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะ มีทั้งเสียงปืนที่ดังขึ้นจริง ๆ ข้อกล่าวหาเรื่องการจัดฉากที่ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันในมุมของตัวเอง ผลกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็ชีวิตประจำวันของประชาชนตามแนวชายแดน และก็มีความพยายามทางการทูตในหลาย ๆ ช่องทาง ที่กำลังดำเนินไปพร้อม ๆ กันอยู่
ใช่ครับ ปัญหาขัดแย้งหลักๆ ที่ยังหาข้อยุติที่ชัดเจนไม่ได้เลยก็คือ ใครกันแน่ที่เริ่มยิงก่อนที่ช่องอานม้า แล้วเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ การกล่าวหากันไปมาเรื่องการสร้างสถานการณ์ การใช้ ไอ โอ ปั่นข้อมูลต่างๆ เนี่ย มันยิ่งทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวงซึ่งกันและกันครับ
ฟังทั้งหมดแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่าปัญหามันอยู่แค่เหตุการณ์ปะทะครั้งนี้ หรือว่าข้อกล่าวหาเฉพาะหน้ากันแน่ หรือจริงๆแล้วมันมีปัจจัยพื้นฐานอะไรที่มันลึกกว่านั้น ที่คอยขับเคลื่อนให้ความตึงเครียดตามแนวชายแดน มันปะทุขึ้นมาอยู่ด้วยเรื่องแบบไม่จบไม่สิ้นสักที
ครับ และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ในสภาพแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจแบบนี้ แล้วก็มีการใช้สงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ Fake News มาเป็นเครื่องมือกันอย่างเปิดเผย กลไกอย่างผู้สังเกตการณ์นานาชาติ IOT ที่กัมพูชาเชิญมาเอง หรือว่าช่องทางการทูตต่างๆ ที่เราเห็นความพยายามกันอยู่นี่ มันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ในการที่จะเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ หรือว่าสร้างความเข้าใจที่แท้จริงได้ นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปครับ